กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บMeeting One Bitcoin นะครับผมนะBitcoin นั่นแหละก็เว็บนี้นะครับผมเคยทำการแบบว่ารีวิวไปแล้วหนึ่งรอบแล้วนะครับผมนะวิธีสอนการใช้งานนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็ลิงก์วิธีใช้งานก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ลิงก์ ตัวเว็บก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับผมนะคือนะครับถ้าเราสมัครนะครับเราจะได้ฟรีนะครับ100 GHS นะครับผมนะก็คือขุด Bitcoin 1 วันนะครับก็เริ่มต้นไปเลยนะครับผมนะก็ได้รับแรงขุดฟรี 100 GHS ฟรีนะครับผมนะแล้วก็ได้รับโบนัสLitecoin 5เหรียญฟรีด้วยนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ อัปเดตนะครับ วันนี้จะมาทำการถอนนะครับผมนะ ก็นี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีอยู่ประมาณ 0.00010374 ซาโตชิแล้วนะครับ ก็คือ 10,000 ซาโตชินะครับ แล้วถ้าจะถอน BTC นะครับ มันต้อง 10,000 เท่านั้นนะครับ ถึงจะถอนได้นะ แต่ไอ้ตรงที่ถอนทั้งหมดไปแล้วนี่คือ Litecoin นะครับ ตอนที่ผมสมัครรอบแรกนะ ถ้าใครยังไม่ ได้ดูนะครับ ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยครับ ลิงก์วิดีโอแล้วก็ลิงก์วิธีสมัครนะ ก็เราจะได้รับประมาณ 115 LTC นะครับผมนะLitecoin แหละก็ประมาณนั้นแหละนะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะท่านผู้ชมก็สามารถเชิญเพื่อนได้ตรงคัดลอกลิงก์นะครับ ส่งมาให้เพื่อนทาง LINE ทาง Facebook Instagram LINE หรือโซเชียลอะไรต่างๆ ก็ได้เลยนะครับผมนะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยก็โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ในหน้าเว็บก็ไม่มีอะไร ในหน้าเว็บก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยววันนี้จะมาทำการถอนเลยถ้าไม่ มัวรอช้านะครับนั่นแหละก็ขุดนะครับ ถอนไม่ใช่ขุด ขออภัยด้วย นี่นะครับผมนะ ตอนนี้ผมสามารถถอน LTC ได้ด้วยนะครับ ก็คือ Litecoin นะครับผมนะอยู่ที่ 80 แล้วก็ Bitcoin อยู่ที่ 10,195 นะครับผมนะ โดยผมจะใช้เป็นกระเป๋า faucetpay นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋า faucetpay นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่า กระเป๋า faucetpay นะครับ ไม่ต้องแบบว่ายืนยันตัวตนนะครับ ก็โอเคนะ ใช้ยืนยันเมลแค่แหละครับนะ แล้วก็สามารถแบบว่าโอน BTC เข้าออกจ่ายได้เลยนะครับสำหรับ กระเป๋า faucetpay นะก็โอเคนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับมานะครับ ก็นี่นะครับคือที่อยู่ของ BTC นะครับของ กระเป๋า faucetpay ของผมนะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งค่าที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่จำนวนการถอนเลยนะท่านผู้ชมก็จะมาถอนเลยนะครับ 10,000นะถ้าขั้นต่ำในการถอนBTC นะก็นี่เลยนะครับ กดถอนไปนะครับ นี่นะครับทำการถอนนะครับระบบการชำระเงิน Bitcoin นะครับบัญชีอันนี้นะครับผมนะก็คือที่อยู่Bitcoin ของผมนะครับทางกระเป๋า FaucetPay แล้วก็ จำนวนเดบิตนะครับก็ 0.0010195 นะครับค่าธรรมเนียมนะครับมันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมนะเราก็จะได้ประมาณ 10195 มั้งนะครับนะก็โอเคนะก็มาอัปเดตกันเลยนะครับว่าถอนได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะก็ยืนยันเลยนะครับผมนะแต่ Litecoin ถอนได้จริงๆนะครับที่ได้รับโบนัสครั้งแรกนะก็กดยืนยันนะครับผมนะ ยืนยัน รอนะครับผมนะแล้วก็รอไปนะครับท่านผู้ชม ทำการถอนนะครับดำเนินการถอนเงินรหัสจุดๆๆเรียบร้อยนะครับผมนะก็นี่เห็นไหมบิตคอยน์ผมหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ฮะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็ สุดยอดอ่ะ ก็ถอนแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ประวัติการดำเนินงานนะครับผมนะประวัติการดำเนินงานนี่ก็คือนี่นะครับถอนเข้าบัญชีจุดๆๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเคนะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันเลยนะครับเห็นไหมครับ 10,000 ซาโตชินะครับผมนะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ผมมีอยู่1,000นะครับผมนะก็ถอนได้จริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็นี่เห็นไหมอยู่ๆผมก็ได้ 10,000 ซาโตชิเข้ามาเลยนะครับนะก็มาดูประวัติการดำเนินกันเลยนะครับผมนะก็นี่นะครับผมนะการถอนเงินนะครับถอนเข้าบัญชีนี่นะครับก็คือกระเป๋า บิตคอยของ FaucetPay ของผมนะครับนะก็ 10,195 ซาโตชินะครับผมนะก็ถอนได้จริงนะครับผมนะก็เว็บนี้ก็ถอนได้จริงๆนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะผมสายฟรีผมขุดประมาณโอ้10 กว่าวันอะกับเดือนนะมั้ง ก็ถอนได้จริงจริงนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าผมได้มาแล้วนะ 10,000 ซาโตชินะครับก็ขุดกันไปยาวๆนะท่านผู้ชมนะหวังว่าคลิปนี้จะมี ความรู้แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้รับแบบ BTC ฟรีๆกันเลยนะครับผมนะก็เว็บนี้ถอนได้จริงนะครับผมนะก็อัปเดตเรียบร้อยนะครับผมนะก็ถอนได้จริงๆนะสำหรับเว็บนี้นะครับสามารถลงทุนได้นะก็ถ้าใครอยากจะลงทุนก็แนะนำนะครับผมนะการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับถ้าใครอยากจะลงทุนก็คิดดีๆก่อนนะแต่ผมไม่ลงทุนนะครับสายฟรีขุดไปยาวๆแล้วก็ถอนได้อีกนะครับผมนะถ้าถึง 10,000 ซาโตชิอีกผมก็จะถอนอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับดูเลยนะครับถอนได้จริงๆนะสำหรับเว็บMeeting One Bitcoin นะครับผมนะนี่เลยนะครับฟรีแรงขุด 100G ให้ทับ X ฟรีนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีนะครับผมขุดกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม